มีเงินเรามีค่า คนเดินเข้ามามีเงินจ่าย เฮ้อ อันเนี้ยหัวใจสำคัญ คนแก่ไม่มีเงินไร้คุณค่า จะพูดจะจานะคะ จะคุยกับใครไม่มีใครสนใจ พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นเน้นเน้นย้ำย้ำ ตอนนี้มีแรงทำงาน เก็บเซฟเพื่อมีไว้นะ มีเงินไว้ในมือ ยามแก่เฒ่าเรียกใช้ใครนะคะ ทุกคนวิ่งเข้าหา เพราะเขาไม่ได้เสียเวลาฟรีๆ ยังมีรายได้จากเรานะคะ เนาะ ย้ำมองอย่างเข้าใจ ชีวิตทุกคนต้องดิ้นรน เติบโตไปเขาก็ต้องใช้ชีวิตเป็นของเขา เรามีเงินในมือเขาเดินเข้ามา เขาไม่เสียเวลาเปล่า แถมเรายังได้รอยยิ้ม และความอบอุ่นของลูกหลานทำเถอะ เก็บนะเงินนะ มีค่าที่สุดในชีวิต จนแม้กระทั่งเราตาย เราก็ไม่ทิ้งภาระไว้ให้กับลูกเต้า ไว้เคลียร์ เมียนให้เรียบร้อย จนนาทีสุดท้ายเราสิได้บ่ห่วงพี่น้อง บ่นั่งเบิ่งเขาตายแล้วยืนเบิ่งเขาทะเลาะกัน แม่นบ่ <laughs>